นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ คำถามคาใจและเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า วันนี้ผมมีคำตอบครับ ไปรับชมกัน ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเทรนด์การใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผู้คนมองหารถที่ใช้พลังงานไฟฟ้ากันมากขึ้น จากหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านนโยบายจากทางภาครัฐและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ให้กับผู้ผลิตและผู้บริโภค ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นและมีการผันผวนแบบรายวัน เทรนด์ของการใส่ใจในสภาวะโลกร้อนและความนิยมต่อผลิตภัณฑ์ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่มาพร้อมนวัตกรรมล้ำสมัย ตลอดจนดีไซน์ที่ตอบโจทย์การใช้งาน แม้ในปัจจุบันโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศไทยกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ แต่รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนไทย หลายคนเกิดข้อกังวลในการขับขี่ และมีข้อสงสัยว่าหากขับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเจอปัญหา จะมีวิธีแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบไปรับชมกัน แบตเตอรี่คงเหลือมีไม่มากนัก ต้องเร่งค้นหาสถานีชาร์จเป็นการด่วนต้องทำอย่างไร ระหว่างเดินทางถ้าเพิ่งสังเกตว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ไม่มาก และรถอาจจะดับในอีกไม่นาน ก็สามารถค้นหาจุดชาร์จใกล้ตัวได้อย่างง่ายดายกว่าในอดีตอย่างมาก เพราะในปัจจุบันทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างก็ช่วยกันผลักดันระบบนิเวศ ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้เข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น โดยการเพิ่มจำนวนสถานี ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้ครอบคลุมหลายพื้นที่ ผู้ใช้งานจึงสามารถใช้ Google Map ค้นหา keyword ที่เกี่ยวข้องสำหรับ keyword นะครับก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้เลย รวมถึง G-Charge ที่สร้างความอุ่นใจให้ผู้ขับขี่ด้วยการรวบรวมพิกัดสถานีชาร์จทั่วประเทศไทย ให้มาอยู่ในแอปเดียว ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดขัดข้องกลางถนนทำเอารถติดยาวเป็นหางว่าวต้องทำอย่างไร ปุ่ม เอส โอ เอส กดค้างโทรออกเพื่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง หรือมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บและเจ็บป่วยเท่านั้น ปุ่มบริการลูกค้า กดค้างโทรออกเพื่อขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่โดยตรง สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นรถดับหรือรถเสียกลางถนน คือการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน เพื่อแจ้งให้บรรดาผู้ขับขี่ตามมาเข้าใจว่ารถของคุณกำลังประสบปัญหาอยู่ หลังจากนั้นแนะนำให้ดับเครื่องยนต์ ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วลองสตาร์ทเครื่องใหม่ หรือทำการรีเซ็ตระบบของตัวรถ และลองสตาร์ทรถอีกครั้ง หากอาการยังไม่ดีขึ้น ให้รีบโทรติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือโทรแจ้งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน เป็นต้นครับ ส่วนใครที่ทำประกันรถยนต์ไว้สามารถโทรติดต่อบริษัทที่ทำประกันภัยรถยนต์อยู่ได้เลย ขับรถไฟฟ้าลุยน้ำได้หรือไม่ จะเกิดอันตรายไหม ขับรถมามีเหตุที่รถต้องมาดับกลางถนนให้กับน้ำท่วม ปัญหาที่พบเจอกันเป็นประจำช่วงหน้าฝน สำหรับรถยนต์สันดาปภายใน เนื่องจากรถยนต์สันดาปโดยทั่วไปจะมีระบบระบายอากาศหรือความร้อนที่เชื่อมต่อภายใน ซึ่งเป็นช่องทางเสี่ยงที่ทำให้น้ำสามารถเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ในกรณีน้ำท่วมสูง ซึ่งแตกต่างจากระบบของรถยนต์ไฟฟ้า ที่ได้รับการออกแบบตัวรถให้มีระบบปิด สามารถป้องกันความเสี่ยงเมื่อเกิดน้ำท่วมได้ดีกว่า ทั้งตัวมอเตอร์ แบตเตอรี่ และระบบชาร์จไฟ ทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีความเสี่ยงจากเหตุการณ์น้ำท่วมได้ลดลง ข้อควรพิจารณาก่อนขับรถลุยน้ำ คือการประเมินระดับน้ำให้สูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร หรือประมาณฟุตบาทริมทาง หรือถ้าประมาณครึ่งล้อก็ยังพอลุยไหว แต่ถ้าน้ำท่วมสูงเลยขอบประตูรถ เมื่อไหร่ไม่แนะนำให้ทำการขับขี่ต่อไป เพราะน้ำอาจเข้ามาในตัวรถจนทำให้ระบบต่างๆของตัวรถเสียหาย หรือหยุดการทำงานได้ เนื่องจากทุกระบบของรถยนต์ไฟฟ้าจะใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานหลัก ในการทำงานและขับขี่ จึงควรระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าในตัวรถ ที่จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับสายไฟและระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบแบตเตอรี่ ระบบมอเตอร์เกียร์ ระบบกล่องควบคุมเครื่องยนต์ ซึ่งถึงแม้ว่าระบบเหล่านี้จะมีซีลกันน้ำไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ตาม ชาร์จรถไฟฟ้าที่สถานีชาร์จแล้วไฟไม่เข้าหรือดึงสายชาร์จไม่ออกต้องทำอย่างไร ในช่วงแรกของผู้ที่หันมาใช้งานรถไฟฟ้า จะมีความสับสนอยู่พอสมควรกับวิธีการชาร์จไฟ และตำแหน่งของพอร์ตชาร์จ ซึ่งผู้ขับขี่จะเริ่มคุ้นชินไปเองหลังจากใช้งานรถไปสักพักหนึ่ง แต่หากอยู่ดีๆแล้วกลับชาร์จไฟไม่เข้า นั่นอาจเป็นเพราะการเสียบหัวชาร์จไม่สนิท ซึ่งแก้ไขง่ายๆเพียงปลดล็อกรถแล้วเสียบหัวชาร์จกลับเข้าไปใหม่ ให้แน่นและสนิท จากนั้นกดล็อกรถ ต่อด้วยกดรีชาร์จในแอปพลิเคชันถือเป็นการจบขั้นตอน ส่วนการถอดสายชาร์จออกจากพอร์ตชาร์จ ในรถหลายรุ่นจำเป็นต้องปลดล็อกประตูรถก่อน ขณะที่บางรุ่นต้องกดปลดล็อกพอร์ตชาร์จด้วยเช่น Ora Good Cat จะไม่มีปุ่มกดปลดล็อกพอร์ตชาร์จ เราต้องปลดล็อกรถยนต์ก่อนจากนั้นค่อยดึงออก ส่วนสาเหตุที่ไม่สามารถถอดหัวชาร์จออกจากตัวรถได้ อาจเกิดจากกระบวนการสื่อสารระหว่างตัวรถกับเครื่องชาร์จ ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานของตัวรถ เช่น หยุดชาร์จเองก่อนหมดเวลา ดังนั้นแนะนำให้ล็อกปลดล็อกสามรอบ เป็นการตัดระบบไฟฟ้าของรถก็จะสามารถถอดหัวชาร์จออกได้ แต่หากยังไม่สามารถถอดได้ ให้ทำการตัดไฟ ฝั่งเครื่องชาร์จโดยกดปุ่ม Emergency หรือ Off Breaker Main ก็จะสามารถถอดหัวชาร์จออกได้ ทั้งนี้หากทำตามขั้นต้นแล้วยังไม่สามารถถอดหัวชาร์จออกจากตัวรถได้ ให้โทรติดต่อ call center ของผู้ให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อดำเนินการแก้ไขในทางเทคนิคต่อไป ข้อควรรู้ระหว่างการชาร์จ หากผู้ขับขี่ต้องการหยุดชาร์จสำหรับการชาร์จไฟ ที่ตู้สาธารณะนั้นจำเป็นต้องสั่งการหยุดชาร์จที่ตัวแอปพลิเคชัน เพื่อให้ระบบของรถและตู้ชาร์จ เชื่อมต่อเข้าขั้นตอนการสั่งหยุดจ่ายไฟ ขณะที่การชาร์จที่บ้านนั้นสามารถหยุดชาร์จได้ทันทีสำหรับใครนะครับที่อยากทราบว่ารถไฟฟ้านั้นดูแลรักษาอย่างไร ผมได้ทำคลิปแยกออกไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่ารถไฟฟ้านั้นดูแลรักษาอย่างไร หรือว่าอะไรบ้างนี้นะครับ ก็กดที่ปุ่มบนขวามือได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ